SCBAM Fund Click พร้อมพาคุณเปิดประสบการณ์การลงทุนที่เหนือกว่า เพียงแค่เริ่มคลิก เรื่องการลงทุนก็ง่ายขึ้น ให้ทุกคลิกตอบโจทย์ เข้าถึงทุกการลงทุนได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว รวมทุกเรื่องการลงทุนมาให้ครบ จบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นกองทุนแนะนำ กองทุนยอดนิยม กองทุนผลตอบแทนดี โปรโมชั่นดีๆ สรุปภาพรวมตลาดและคลังความรู้ และอีกหลากหลายเมนูให้คุณเข้าถึงได้ เพียงแค่คลิก คลิกให้เหนือกว่า กับกองทุน e-class ฟรีค่าธรรมเนียม เฉพาะที่ SCBAM Fund Click มีให้เลือกครบทุกสินทรัพย์ ทุกตลาดเด่น ทั้งกองทุนปกติ และกองทุนลดหย่อนภาษี พร้อมคลิกให้คุ้มค่า สร้างแต้มต่อให้การลงทุนทุกๆ หนึ่งพัน บาท การสะสม point สะสม point ยิ่งมาก ยิ่งแลกรับของรางวัลได้มากขึ้น ไม่หยุดกับคลิกที่ให้พิเศษขึ้น Fund Click Membership สิทธิประโยชน์ที่ให้คุณสะสม point ได้มากขึ้น ตามระดับสมาชิก เพื่อให้คุณถึงเป้าหมาย แลกของรางวัลได้ง่ายขึ้น พร้อมเสิร์ฟความสะดวกให้ทุกคลิกการลงทุน ในกองทุนลดหย่อนภาษี ด้วยการชำระผ่านบัตรเครดิต เอส ซี บี หรือ Card X และอีกหลากหลายเมนู ให้คุณคลิกจัดการได้ครบจบในที่เดียว หน้าหลักทันทุกเรื่องการลงทุนในหน้าเดียว พร้อมโปรโมชั่นที่น่าสนใจ พอร์ตของฉัน ครบทุกข้อมูลพอร์ตการลงทุน ทั้งกองทุนทั้งหมด หรือเลือกแสดงเฉพาะกองทุน e-class ซื้อขายใช้งานง่าย พร้อมข้อมูลวันหยุดกองทุน ตั้งรายการซื้อ ดี ซี เอ สถานะคำสั่ง เช็ครายการรอดำเนินการ รอจัดสรร และย้อนหลังได้ด้วยตนเอง แจ้งเตือน ไม่พลาดทุกข่าวสาร โปรโมชั่น กองทุน ไอ พี โอ พร้อมให้คุณตั้งค่าแจ้งเตือน เมื่อกองทุนที่สนใจมีการเปลี่ยนแปลง ค้นหากองทุนแค่เลือกที่ชอบก็พบกองทุนที่ใช่ เพียงเลือกจากหมวดหมู่กองทุนต่างๆ พร้อมตัวกรองให้ค้นหาได้อย่างง่ายดาย โปรไฟล์ จัดการบัญชี และตั้งค่าต่างๆ ง่ายๆ ได้ด้วยตัวเอง มาเปลี่ยนประสบการณ์ให้ทุกเป้าหมายการลงทุนเป็นเรื่องง่าย พร้อมได้ประโยชน์ที่คุ้มค่ากับทุกคลิกที่ลงทุน คลิกที่พาคุณถึงทุกเป้าหมาย เริ่มต้นคลิกเปิดบัญชีกับ SCBAM Fund Click ง่ายๆ ได้ด้วยตนเอง